ไป
Oi,
เราเจอเพื่อน เราเจอเพื่อนนะครับผม กลางถนนนะครับ ริมถนนเลย อ๋อ
Der har de flyr.
อุ้ย มีเยอะมากเลยนะคะทุกคน อีกตัวหนึ่งนั่นอีกตัวหนึ่งอุ้ยนู่นข้างบนอีกตัวหนึ่ง อุ้ยอีกตัวหนึ่งอ่ะ อีกตัวหนึ่งมันอยู่ฝั่งนู้น เนี่ย หางยาวมาก นู่นนู่นอีกตัวหนึ่งอยู่บนป้ายนู่นน่ะ อีกตัวนั้นเข้าไปข้างในแล้ว เจ้าลิง รอลิงไต่ราว เฮ้ย เกาหัวมันด้วย เฮ้ยเฮ้ยอีกตัวนั้นมันลงมาแล้วพี่น้องกำลังจะผ่านถนนไปแล้ว โอ้ยเยอะมากพี่น้องตอนแรกนึกว่าจะเป็นสามสี่ตัว เมื่อน่ะ โอ้ยเสียงตุ๊บตุ๊บตุ๊บตับเลย ดูดิ นี่ นู่นอีกในป่านู่น โอ้เบบี อุ้ยมีลูกน้อยในอกมันด้วยนั่นน่ะ เห็นไหมสีดำๆอ่ะทุกคน ลูกน้อยมันเด้นั่น โอ้ยหนิงนึกว่าจะมีแค่สองตัวสามตัว มีเป็นสิบอ่ะ ดีที่เราไม่ได้มาพักแถวนี้ คือแบบ เอ้ยมันหยอกลูกมันด้วยอ่ะ บนหลังคาก็มีพี่น้องโอ้ย น่ารักนี่อีกตัวหนึ่ง เฮียดิฮะเบบี้ โอ้เยอะมากอ่ะ ธรรมชาติมากพี่น้อง โอ้ย this โอ้ that's over นู่นนู่น that's over อันนู้นนอนอยู่นู่นพี่น้อง แต่ดู this over up อ่ะ นี่ตัวหนึ่ง อีตัวนั้นอยู่กลางถนนไม่ออกเลยเด้อโทรไว้อ่ะ มาละ อันนี้ครอบครัวมันพี่น้อง พ่อแม่ลูก ฟาร์มู มีลูกน้อยในอกด้วยนะ โอ้ยหนูน่ะเต็มเลยหนูไต่แรงไต่ลาวพุ่นน่ะ โอ้ยอีกตัวน้อยๆหนูน่ะเห็นไหมหนูน่ะบนไอ้สายไฟ แต่ชอบครอบครัวนี้มากพี่น่ะน่ารักพ่อแม่ลูก